เน็ตไอดอลชื่อดังน้องอลิส อริสรากาบเดโช เสียชีวิตแล้วตั้งแต่เวลา 12:50 น.ของวันที่ 6 มิถุนายน โดยพิธีศพจะจัดที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรี ทั้งนี้บุคคลใกล้ชิดได้เปิดเผยว่าเมื่อ 2 เดือนที่แล้วน้องอลิสรับประทานอาหารแล้วติดหลอดลมทำให้หายใจไม่ออกขาดออกซิเจน จนต้องนอนเป็นเจ้าหญิงนิทราตลอดมาจวบจนเสียชีวิต ขณะที่เพื่อนของน้องอลิสก็ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่า Rest in peace อริสรา นางฟ้าน้อยของพี่ เสร็จธุระพี่จะรีบไปหาหนูนะ ร้องไห้เราสองคนผลัดกันส่งกำลังใจให้กันตลอด หนูบอกให้พี่ลุกมาสู้ พี่ลุกมาแล้วไง อลิสน้องรักของพี่ร้องไห้ไม่หยุดแล้วทำไมฟ้าใจร้ายจังปานคุยกับคุณแม่น้องแล้ว น้องอลิสเสียแล้ว 12:50 น.ของวันนี้ศพไว้ที่วัดบัวขวัญศาลา 4 วันนี้รดน้ำศพน้องได้ถึง 17:30 น.ไว้กี่คืนยังไง ขอป่านไปถึงวัดเจอคุณแม่ก่อน มีอะไรจะมาอัปเดต ยังทำใจไม่ได้ อยากให้เป็นแค่ความฝันรักที่สุดน้องสาวที่น่ารักของพี่